สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว E&C 801 นะครับ ตัวนี้คุ้นๆไหมครับ ลองไปดู GNP 901 ดูหน้าตาคล้ายกันเลยครับ โอเคครับ เจ้าตัว E&C 801 Lite ตัวนี้ต้องบอกก่อนเป็นนี้เป็นตัว Lite นะครับทำไมผมไม่เอา JR มาก่อนนะครับ เอาตัว Lite มาเพราะว่า 1 คือ มีคนพูดถึงว่า JR Custom บางทีมาแบบครบทุกอย่างนะมาครบทุกอย่างแต่งมาแล้วจากโรงงานบางคนไม่ชอบบางคนอยากจะได้แบบเฮ้ยฉันมาแต่งเองบางคนเขาชอบอย่างนั้น ผมก็เลยจัดให้ครับ มาดูกันเจ้า E&C 801 Lite กันนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว M4 Sentry VLTOR นะครับ โอเค มาดูกัน ตัวนี้จะทรงเดียวกับเจ้าตัว GNP 901 นะครับ มาดู โครงสร้างของปืนเป็น zinc alloy เกือบทั้งตัวนะครับ โลโก้มากันอย่างครบนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังพับได้นะพับได้กางได้นะครับ อย่างที่รู้ๆกัน E&C เรา เรื่องรางเรื่องอะไรเงี้ยความคม ไม่ใช่ปัญหานะ ผมเอามือถูให้ดูเห็นไหม เห็นไหมไม่บาดมือผมอะถ้าเป็นยี่ห้อดังจีนยี่ห้อหนึ่งคมมากบอกเลยว่าคมมาก ถูอย่างเงี้ยมีเลือดอาบเห็นไหม ไม่เป็นไรเลยนะครับ โอเค body เป็นทรงตัว MUR1 เห็นไหม โอเคไหมเป็นเหลี่ยมๆอย่างที่หลายคนชอบนะครับต่างกับพวก M4 M4 จะโค้งนิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ มีการยิงลายมาโอเคไหมอย่างที่บอกอย่างที่รู้ๆกัน E&C ลายเขาอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างสวย แต่ผมต้องออกตัวก่อนว่า อาจจะไม่สวยมากสำหรับบางคนนะ แต่สำหรับผมผมเชื่อว่าระดับเนี้ยกับราคาขนาดเนี้ยผมว่าโอเคใช้ได้นะครับสุดหน้าสุดหลังพับได้อย่างที่บอกนะครับ พันท้ายมันพันท้ายยืดหดอย่างนี้นะโอเค ใส่แบตที่พันท้ายตัวนี้ใส่แบตที่ตัวนี้ในกล่องจะมีปืน magazine แบตที่ชาร์จมาครบนะครับ 801 ยกเว้น 802 กับ 804 ที่จะไม่มีแบตมา เพราะว่า เขาใส่เป็นพันท้ายแบบเรียบมาพอใส่แบบนั้นมาปุ๊บคุณต้องใช้แบต LiPo แท่งเสียบตรงด้านกลางแกนกลางของมันนะครับ มาดูกันต่อ อย่างที่รู้ๆกันENC พอเป็นตัวธรรมดาปุ๊บ ถามว่าต่างกับตัวท็อปตัวอะไรยังไง ตัว JR เขาต้มยังไง ตัวนี้ไม่ใช่ตัว S ถ้า S เนี่ยสามารถจะถอดสปริงออกทาง ท้ายห้องเกียร์ได้ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาถอดสปริงไม่ได้นะครับ ฟันลูกสูบเป็นฟันพลาสติกนะครับ ถ้าสำหรับคนที่อยากไปโม ก็เอาไปหาฟันลูกสูบฟันเหล็กมาใส่ก็จบเท่านั้นเองนะครับ คือ ที่มานี่คือพยายามมาแบบธรรมดา เพื่อให้คุณได้เอาไปแต่งกันนะครับสูหน้าสูหลังพับได้ ความแรงที่วัดได้นะครับ วัดได้อยู่ 390 ถึง 410 ฟุตต่อวินาที โอเคไหม ตามเกณฑ์ที่สนามบ้านเราให้เล่นนะครับ อยู่ในเกณฑ์กำลังดีเล่นสักพักก็อยู่ประมาณ 380 390 ลงสนามได้ อย่างที่ชอบครับ การยิงลายของเขามาครบอย่างที่เรารู้กันมีท่อแก๊สปลอมตรงนี้นะอย่างนี้มีท่อแก๊สปลอมอยู่นะครับ อย่างที่เคยบอก ที่ผมชอบไอ้เจ้าตัว Sentry ของ G&P เพราะว่าเขามีโลโก้มีอะไรมาครบนะครับแม้กระทั่งตัวที่ซ่อนอยู่หลังศูนย์หลังเขานะครับตรงนี้เห็นไหม E&C ก็ เก็บตามมาเหมือนกันแต่ต้องบอกนิดนึงว่า รายละเอียดถ้าเทียบกับ GNP แล้วยังเป็นรอง GNP อยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า เรื่องประสิทธิภาพการยิง แทบไม่ต่างกันโอเคครับไปดูในการทดสอบเลยว่ายิงเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างการทดสอบอย่างที่บอกครับเจ้าตัว E&C 801เนี่ย ต้องออกตัวนิดนึงยิงเร็วโอเคไหมยกขึ้นยิงยกขึ้นยิง ยกขึ้นยิงบางคนบอกเอ้ย ไม่เล้าใจผมถามจริงครับ คุณจะดูประสิทธิภาพปืนหรือคุณดูประสิทธิภาพคนครับผมก็เลยหันหลังแล้วกลับไปยิงให้ดู ก็อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้โอเคไหมต้องออกตัวนิดนึงว่าวันนี้ค่อนข้างเหนื่อยเนี่ยเหงื่อเพิ่งไปตลาดมาพาลูกไปตลาดมาเมื่อกี้ก็ โอเคก็พอได้นะครับ เป้าขนาดฝาปลากระป๋อง เราไม่ตั้ง ธรรมดายิงมันผมว่ามันไม่ระทึก <laughs> ก็เลยคราวนี้ก็เลยเอาแกะมาวางแล้วก็ให้มันซ้อนกัน อย่างที่ภาพผมให้คุณดูภาพนิ่งเห็นไหม ช่วงระหว่างแกะกับฝา มันเหลื่อมกันนิดเดียวนะ แต่เจ้าตัวนี้ก็ไว้ใจได้2นัดโดนโอเคก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ความแม่นยำโอเคค่อนข้างเสถียรขึ้น hop ไม่ต้องห่วง hop ปรับขึ้นเหิน ปกติตอนนี้ไม่มีปัญหาเรื่อง hop ละลืมไปได้เลยเรื่องปัญหาเรื่อง hop จบปัญหาเรื่อง hop ไปละ โอเคเดี๋ยวแถมท้ายนิดนึง เจ้าตัวนี้หลายคนอาจจะสงสัยเรื่องวิธีการใส่แบตมาเดี๋ยวผมสอนวิธีการใส่แบตเจ้าตัวนี้ให้เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยดูก็มียิงวันๆบอยๆมันยิงแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยมาดูครับเจ้าตัวนี้นะครับเริ่มต้นนะครับดูภาพนิ่งตามนะครับ ถอดเจ้า ยางตูดพันท้ายออกก่อนปุ๊บนะครับถอดยางตูดพันท้ายออกปุ๊บนะครับแล้วจากนั้น ดึงเจ้าตัวพันท้ายออกมาวิธีดึงก็คือไอ้ตรงที่หนีบเพื่อเลือกยืดหดเนี่ยดึงลงมาตรงๆก่อนนะครับแล้วเลื่อนพันท้ายไปข้างหลังนะครับเลื่อนพันท้ายข้างหลังปุ๊บหลังจากนั้นจะมี หกเหลี่ยมอยู่สองตัวนะครับใช้หกเหลี่ยมขันตรงน็อตตรงนั้นหกเหลี่ยมปุ๊บครับพอหันหกเหลี่ยมนั้นเอาออกปุ๊บเนี่ยเราสามารถแหกพันท้ายเอาไปสองข้างนะครับ จากนั้นเอาแบตเตอรี่นะครับเสียบแบบในภาพเสียบปุ๊บวาง นะแล้วก็สายอ่ะเอาออกตรงตูดพันท้ายก่อนนะออกตรงตูดพันท้ายปุ๊บแล้วก็จับแบตไว้ให้เรียบร้อยจากนั้นนะครับ ประกบไอตัว2ปีกสองข้างพับเก็บแบตนะครับแล้วก็ใช้หกเหลี่ยมขันนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเหลี่ยมขันปุ๊บจากนั้นนะครับเราเอาพันท้ายนะครับเสียบเข้าไปที่ตัวปืนเหมือนวิธีตอนวิธีเสียบกับเหมือนตอนวิธีถอดแหละครับดึงตัวนี้ตรงๆนะดึงตรงๆมาแล้วก็เสียบเข้าเสียบออกได้นะครับปุ๊บพอเสียบปุ๊บ ไอสายไฟมันอยู่ที่แกนพันท้ายเนี่ยเอาสายไฟแกนพันท้ายมาเสียบกับแบตนะครับพอเสียบกับแบตปุ๊บแล้วก็ปิดตูดด้วยตรงนี้เวลาเราจะจริงๆผมแนะนำว่าไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องถอดแบตออกบางทียุ่งยากครับก็แค่ปิดไอ้ตัวยางนี้ออกมานะฮะเห็นไหม สายอย่างนี้ปุ๊บ สายอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ถอดชาร์จถอดตรงนี้ชาร์จเลยพอเต็มปุ๊บแล้วก็เสียบกลับเข้าปืนเหมือนเดิมโอเคไหมง่ายไหมโอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์สำหรับ ผู้เล่นทุกคนนะครับเหนื่อย คิดไม่ออกโอเคนะคลิปนี้สั้นๆนะสวัสดีครับ